เฮ้ชื่อก้องก็กมาหันเมียใครพูดเนี่ยช่าง่ะมาูน่ะก็มาหันเพื่อนนะหลังยาวลังยาเมืองอ่ะตันรวยนู้ยปอู่่อ้ายเพื่อนลงว่าตัานรวยน่ก็มียามันสบพวกมากเจ๊กว่าพกนัน้นได้ไปขึ้นท่าไรหรอ อโลใไปาน้าเแล้เพื่อนเจ๊ห้ามาหันวัวหลูเยอะว่าห่ตัวมันอยู่ตั้งออกใต้แล้วก็ยืนถิ่นเยอะแล้วตุกต่องเลยอ่ะเดี๋ยววางมันหนาหนาอาหนาอ้ลเอ็มจยู่เขยงกนี่วัวหลวงตัยใหว่านั่นเคยมาดดีเลยเลรออ้ลวบานจ่างหยาบสางอพราะตีมันก็ได้สวามัดตีขึ้นหลัวไอหันมือใกล้เพื่อนลอยวันก็เลยลู้ดีเนาะ 아, 보네, 뱃클 하리로. 뭡카야 하마 한번 햇광아. 야우와 야우와 군 하모 하권의 꽈룸 화부. 로베 광이 상아보 여우와 나라 난함 야무하네 뽀에. 띠어 난이 상마 햇한 마, 꽈룸 여보빈한 나. 로이 문당 야바사대고. ก็เอานังวัวหลวงสาวหันมือไกลนั้นขึ้นมาเห็นางน้าขึ้นน่้นะเพราะนั้นกองเหยอะว่นาน่นดีไว้ดีเลยเอ๊แว่าดีคนหลวงเมื่อมาหันมือไกลนั่นนะอย่าเพงอรอั่นวะมาลักแคลดอมสูอุกแกงกันได้ชูอุกกแนี้ก้นลูกหลวงละลายกันเน่อมุจะกเสือกมือวะวันนี้ 으음, <laughs> 으음, <laughs> 으음, 으음.